ด้านหน้าเวทียังว่างอยู่นะครับ ด้านหน้าเวทียังโสดอยู่หรือเปล่า นักดนตรีก็โสดเหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ดนตรียักษ์เขียวแบนด์ด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พวกเราสักหนึ่งทีนะครับผมนะฮะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นกึ่งก้องหน้าโรงพักกันเลยทีเดียวนะฮะ ขี่เข้ามานี่นักดนตรีแล้วก็ผมเองนะฮะขนลุกเลยนะครับผมนะฮะ ชำเลืองมองไปเห็นนะครับผมโพลิสนะครับพี่นี่โอ้โห นะฮะสบายใจแล้ววันนี้ไม่มีตีกันแน่นอนนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ FC ชาวอำเภอสมเด็จด้วยกันแล้วกันนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการเลยนะครับเดี๋ยวมีประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับอาจจะเป็นพี่ใบปอนะครับผมเชิญชวนทุกท่านด้วยนะครับวันที่23นะครับชมฟรีเช่นเคยนะครับผมมีมหกรรมนะฮะหลายๆอย่างนะครับวันนี้ที่นะฮะ ลานนะครับด้านหน้านะครับผมนะฮะสพออำเภอสมเด็จของเรานะครับขอขอบคุณนะครับผมสถานที่จัดงานดีๆด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับระบบเสียงดีๆจากรัฐโปรโมชั่นอุดรด้วยนะครับวันนี้ร่วมกับยักษ์เขียวซุปเปอร์ฮิตนะครับ เดี๋ยวทักทายกันก่อนนะครับผมผ่านไปในช่วงแรกนะครับผมนะฮะขอขอบคุณนะครับรางวัลที่มอบให้ด้วยกันแล้วกันนะครับหนึ่งบทเพลงช้าๆนะครับ เดี๋ยวให้บุญนำพาเดี๋ยวจัดให้นะครับพี่สาวคนสวยขอมานะครับ
ไหมไทยก็มาน้ำเพิ่นอยู่บ่
อันปีชามาก่อนเด้อเว้นเด้อ
ในค่ำคืนนี้นะฮะเอาใจคนอกหักกันแล้วกันนะครับอยู่ด้วยกันจนถึงเที่ยงคืนเลยนะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ หนึ่งบทเพลงช้าๆนะฮะ